สวัสดีครับผมทนายหนุ่ยชาญชัย ฉายบุตรครับ วันนี้ครับ ประเด็นที่ทนายหนุ่ยจะ พูดวิเคราะห์ให้ท่านผู้ติดตามได้ฟังกันนะครับก็คือประเด็น ที่ว่า ทำไมทนายหนุ่ยถึงวิเคราะห์ว่า ตำรวจถึงตั้งข้อหา ผู้ต้องสงสัยคดี ฆ่าน้องชมพู่หนักขึ้นครับ ที่มาที่ไปครับทนายหนุ่ยจะขอ ไล่เรียงนะฮะว่า มีการแถลงของผบ.ตร.นะฮะ เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2563 ครับที่สโมสรตำรวจนะฮะ เมื่อครั้งนั้นเจ้าที่ตำรวจ โดยท่านผบ.ตร.นะฮะได้แถลงว่าการที่จะ ตั้ง ข้อหาผู้ต้องสงสัยคดีน้องชมพู่นะฮะ เพราะเจ้าที่ตำรวจเชื่อว่าน้องชมพู่ไม่ได้ ขึ้นเขาไปเสียชีวิตต้องมีคนนำพาน้องชมพู่ขึ้นไปนะฮะ ในขณะนั้นครับท่านผบ.ตร.นะฮะได้แถลงว่า อาจจะมีการตั้งข้อหานะครับในเรื่อง ที่จะตั้งเกี่ยวกับผู้ต้องสงสัยก็คือ 1 ในเรื่องของการ พรากเด็กนะฮะกับ 2 ในเรื่องของการ กักขังหน่วงเหนี่ยวนะฮะ ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับซึ่งข้อหานี้นะฮะมีโทษจำคุก 3 ถึง 15 ปีครับ แล้วก็อีกข้อหาหนึ่งนะฮะก็คือในการเคลื่อนย้ายทำลายอำพรางศพครับ อันนั้นคือการแถลงของท่านผบ.ตร.นะฮะเมื่อ วันที่ 2 ตุลาคม 2563 ครับ เมื่อไม่กี่วันนี้ครับเมื่อประมาณสัก 4 วันนะฮะเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ครับที่สโมสร ขอโทษครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ท่านผบ.ตร.นะฮะได้ กล่าวไว้ว่านะฮะก็คือถามนักข่าวว่าถ้ามีคนนำน้องซึ่งเป็นเด็กอายุ 3 ขวบนะฮะ ขึ้นไปไว้บนภูเหล็กไฟนะฮะซึ่งเป็น ภูเขาที่สูงชันนะฮะว่าบุคคลนั้นย่อมที่จะ เล็งเห็นผลได้ไหมว่าเด็กอายุขนาดนี้นะฮะ ต้องถึงแก่ความตายครับ ดังนั้นครับที่มาที่ไปนะฮะในการแถลงข่าวของท่านผบ.ตร.ทั้งสองครั้งก็ทำให้ทนายหนุ่ยได้วิเคราะห์นะฮะ ว่า อาจมีการตั้งข้อหาที่หนักขึ้นนะฮะที่มีโทษหนักขึ้นเกี่ยวกับผู้ ต้องสงสัยคดีฆ่าน้องชมพู่ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก่อนอื่นครับ ทนายหนุ่ยก็อยากที่อธิบายในเรื่องของกฎหมายนะฮะว่า เมื่อท่านผบ.ตร.ได้พูดถึง ในเรื่องของ ภาษากฎหมายนะฮะคำว่า เล็งเห็นผลนะฮะ ย่อมเล็งเห็นผลนะฮะทนายหนุ่ยขออธิบายดังนี้ครับตามประมวลกฎหมายอาญานะฮะ มาตรา ที่59นะฮะวรรคแรกได้กล่าวไว้ว่าครับ บุคคลจะต้องรับผิดในทางอาญาก็ต่อเมื่อได้กระทำโดยเจตนาครับเว้นแต่จะได้กระทำโดยประมาทในกรณีที่กฎหมายบัญญัติให้ต้องรับผิด เมื่อได้กระทำโดยประมาทนะฮะ หรือเว้นแต่ ในกรณีที่กฎหมายอื่นบัญญัติไว้โดยชัดแจ้งนะฮะให้ต้องรับผิดแม้ ได้กระทำโดยไม่เจตนาครับ ดังนั้นครับเดี๋ยวทนายหนุ่ยจะอ่าน มาตรา 59 วรรค 2 ให้ท่านผู้ติดตามได้เข้าใจนะฮะอันนี้ค่อยๆคุยค่อยๆตามกันนะฮะ มาตรา 59 วรรค 2 ตามประมวลกฎหมายอาญาครับ ได้กล่าวไว้ว่าการกระทำโดยเจตนานะฮะ ได้แก่กระทำโดยรู้สำนึกใน ขณะที่กระทำนะฮะ และ ผู้กระทำต้องประสงค์ต่อผลนะฮะ คำว่าประสงค์ต่อผลก็คืออะไรฮะก็คือผลโดยตรงเช่นอยากจะไปตบหัวใครหมั่นไส้ใครไปตบ หัวใครนั่นคือผลโดยตรงที่ถูกตบนะฮะก็คือเจตนาโดยตรงเลยนะฮะนี่คือคำว่าประสงค์ต่อผลครับ หรือนะฮะกฎหมายเขียนไว้อีกนะฮะ หรือย่อมเล็งเห็นผลของการกระทำนั้นครับ กฎหมายครับคำว่าย่อมเล็งเห็นผลก็คือถ้าอธิบายกันเลยนะฮะก็คือเป็นผลทางอ้อมครับ เช่นนะฮะ ถ้าเอาหิน ก้อนใหญ่นะฮะขว้างรถขณะวิ่งมานะฮะอันนี้ครับคือผลทางอ้อมครับย่อมเล็งเห็นผลคนที่ขว้างย่อมเล็งเห็นผลว่าเกิดอันตราย แน่นอนสำหรับผู้ขับขี่นะฮะ อันนี้คือเจตนานะฮะ ทางอ้อมนะฮะย่อมเล็งเห็นผลนะครับเรามาดูคดีน้องชมพู่เลยดีกว่าครับ คดีน้องชมพู่ทำไมทนายหนุ่ยถึงบอกว่า ทนายหนุ่ยคาดว่า ทางตำรวจนะฮะจะตั้งข้อหาหนักขึ้นสำหรับผู้ต้องสงสัยครับ คำกล่าวของท่านผบ.ตร.ที่แถลง เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2563 ครับก็คือในเรื่องข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายฮะ ข้อหานี้ อยู่ในได้เขียนไว้ในมาตรา 310 ตามประมวลกฎหมายอาญาครับมีโทษยังไงครับท่านผู้ติดตามครับ มีโทษจำคุกตั้งแต่ 3 ปีถึง 15 ปีครับเนี่ยครับ โทษขั้นต่ำ 3 ปีถึง 15 ปีครับ แต่ข้อหา ที่ทนายหนุ่ยคาดว่าเจ้าที่ตำรวจจะตั้งนะฮะก็คือ ในเรื่องของ การเล็งเห็นผลนะฮะก็ เอาน้องชมพู่นะฮะผู้ต้องสงสัยหรือคนร้ายนะฮะเอาน้องชมพู่ไปทิ้งไว้ บนภูเขาภูเหล็กไฟนะฮะ ก็ต้องคิดว่าเด็กอายุ3 ขวบครับถ้าไปปล่อยไว้ลำพังย่อมที่จะ ต้องเสียชีวิตครับ ครับดังนั้นครับทนายหนุ่ยคิดว่าข้อหาตามที่ท่านผบ.ตร.แถลงเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ น่าจะเป็นข้อหา ย่อมเล็งเห็นผลนะฮะก็คือการที่เจตนาเล็งเห็นผลว่าเมื่อนำเด็ก ไปทิ้งไว้ที่ภูเขาตามลำพังนะฮะ ก็ย่อมที่จะต้องเสียชีวิตเป็นธรรมดาครับดังนั้นครับเรามาดู ข้อหาที่ น่าสนใจครับที่คาดว่าเจ้าที่ตำรวจจะตั้งครับก็คือตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่288ครับว่าไงครับ มาตรา288นะฮะว่าผู้ใดฆ่าผู้อื่นต้องระวังโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่15 ปีถึง20 ปีครับ ท่านผู้ติดตามครับ ขั้นต่ำ15 ปีถึง20 ปีนี่ถือว่าหนักขึ้นกว่าข้อหา กักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับดังนั้นครับ ทนายหนุ่ยคาดว่า คดีน้องชมพู่นะฮะ ตำรวจออกหมายจับแน่นอนนะฮะ ตรงนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้ติดตามจะคิดว่าหมายจับไปลงใครอันนี้ทนายหนุ่ยไม่ฟันธงครับแต่ทนายหนุ่ยคิดว่าออกหมายจับแน่นอนแต่เวลาไหนเท่านั้นและข้อหาที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือการ ฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยเจตนาเล็งเห็นผลนะฮะก็เดี๋ยวทนายหนุ่ยจะยกฎีกาสักฎีกาหนึ่งฮะฎีกานี้เป็นฎีกาเมื่อปี 2539 ครับเลขที่ 1178 นะฮะ ทับ 2539 ครับ ได้มีกรณี ที่ว่า คนร้ายครับได้ใช้ก้อนหินขนาดเท่ากำปั้นมือครับ ขว้างรถที่วิ่งมาบนท้องถนนครับ ฎีกานี้ครับ ศาลตัดสินว่า คนร้ายเนี่ยย่อมเล็งเห็นผลนะฮะ ทำให้ผู้อื่นนะครับ อันตรายนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกฎีกาหนึ่งนะฮะ ที่ชี้ชัดว่าอธิบายของคำว่าย่อมเล็งเห็นผลเป็นยังไงนะฮะ ก็คือ ย่อมเล็งเห็นผลวิญญูชนทั่วไปก็ คาดคิดได้อยู่แล้วว่าถ้าทำอย่างนี้แม้จะไม่ใช่ การที่แบบว่าไปตบหัวโดยตรง แล้วเขาต้องเจ็บแต่เจตนาเล็งเห็นผลก็คือเป็นผลทางอ้อมเช่นถ้าใช้ก้อนหินก้อนใหญ่เท่ากำปั้นไปขว้างรถใครที่วิ่งไปวิ่งมา ก็ย่อม จะเป็นการทำให้เขาอาจถึงแก่ชีวิตได้นะฮะตรงนี้ครับทนายหนุ่ยขออธิบายสั้นๆวันนี้ ยังไงวันนี้ทนายหนุ่ยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้ทนายหนุ่ยขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ